โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ ใต้ต้นไม้นะครับ สถานที่ผมเนี่ยชอบฝึกนะครับผมก็ อันดับแรกเนี่ย ผมจะ ลองเตะ ต่ำๆก่อนนะครับผมมาดูว่า ผมจะยังขึ้นได้ไหมครับ นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ เอาต่ำๆก่อนนะครับ
Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
And just like a soldier, I keep on moving forward.
สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นะครับผม โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมเนี่ย take ตัวไม่ค่อยขึ้นนะ take ตัวไม่ขึ้น ผมไม่ได้ขึ้นฟาดตะกร้อเนี่ยมาประมาณ น่าจะเกือบ 2-3 เดือนแล้วทุกคน ไม่ได้ขึ้นฟาดตะกร้อเลยนะครับ ไม่ได้ขึ้นฟาดตะกร้อเลย มีบางวันที่ผมแบบฝึกฟิตร่างกายนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ฟิตเยอะอะไรมากมายนะครับ ก็นั่นแหละครับ ผมเนี่ยอยากจะ ลองไป ขึ้นฟาดนะครับ เตะใบไม้ดูนะครับ ว่าผมเนี่ยจะกระโดดได้สูงเหมือนเดิมไหมนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ฟาดมาหลายเดือนมากนะครับ ทุกคนแน่นอนแหละ การเทคตัวมันอาจจะต่ำลงนะครับ มันอาจจะต่ำลงนะครับ แล้วก็ เวลาเตะเนี่ยมันอาจจะแบบ ติดๆขัดหน่อย มันก็เลยทำให้แบบรู้สึกว่าแบบ ตอนนี้เริ่มเตะไม่ค่อยโอเคอ่ะกระโดดไม่ค่อยขึ้นนะครับ ผมก็เลยอยากจะไปลองดูว่าผมเนี่ยจะเตะได้สูงเหมือนเดิมไหมนะครับ เหมือนที่ผมเคยเตะได้สูงนะครับผมโอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่สระว่ายน้ำนะครับ ก็จะเห็นชุดว่ายน้ำนะครับผมก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่ สนามฝึกซ้อมผมเลยนะครับผม นี่อยู่ข้างๆเนี่ยจะมีไอ้ ต้นไม้นะครับ เดินไปข้างหลังดีกว่านะครับทุกคนโอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ใต้ต้นไม้เลยนะครับผมไปดูกันเลย สวัสดีครับ โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็จะหาที่ลงนะครับ ซึ่ง ตรงนี้จะเป็นที่เดิมที่ของผมเนี่ยใช้ฝึกเตะตะกร้อนะครับผม ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสระว่ายน้ำทุกคน อันนี้จะเป็นที่ผมฟิตร่างกาย ผมจะต้องกระโดดลงตรงนี้นะทุกคน กระโดดลงตรงนี้ โอเค ขออนุญาตกระโดดก่อนนะครับ กระโดดลงเลย โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ มา ตรงที่ผมจะต้องมาฝึกแล้วนะครับทุกคน คือตรงนี้ โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ ใต้ต้นไม้นะครับ สถานที่ผมเนี่ยชอบฝึกนะครับผมก็ อันดับแรกเนี่ย ผมจะ ลองเตะ ต่ำๆก่อนนะครับผมมาดูว่า ผมจะยังขึ้นได้ไหมครับ นะครับผม โอเคเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับเอาต่ำๆก่อนนะครับ คือเนี่ย อันนี้คือ เหยียดแขนไปนี่แตะได้เลยนะครับ อันนี้คือเหยียดแขนไปนี่แตะได้เลยเดี๋ยวมาดูว่า ผมจะมีแรงเทคไหมนะครับถ้าผม เทคตัวไม่ได้เนี่ย ผมจะเตะสูงกว่านี้ไม่ได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูนะครับกับการหายไปของการขึ้นฟาดตะกร้อของผมเนี่ย นะครับ มาลองดูว่าผมจะฟาดได้ไหม มันก็ยังได้อยู่นะครับแต่ว่า แรงเทคผมมันไม่เทคให้อ่ะ คือมันอาศัยรอบนะครับ มันอาศัยรอบเหวี่ยงนั่นเองนะครับผมมันไม่เทคให้นะครับผม คือเหมือนมันต่ำเกินไปนะครับผมจังหวะเทคมันเลยไม่มีนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูใหม่นะครับ ลืมถอดแมส
Really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a
ยังถึงอยู่นะ ก็ยังถึงอยู่นะทุกคน ยังถึงอยู่เดี๋ยว อันเนี้ยมันจะ สุดแขนผมพอดีนะช่วงที่ผมยืนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เอาสูงกว่านี้อีกทีนี้ครับสูงกว่านี้อีก เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ ผมจะแตะได้พอดีนะครับ ผมจะแตะตรงนี้ได้พอดี ซึ่งผมเตะไปแล้วนะครับ ทีนี้ ผมจะเอาห่างผมเนี่ยประมาณแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่า ผมจะเตะถึงไหมนะครับผมยังมีแรงไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะเห็นนะ โอเคมา ยังถึง ผมยังเตะถึงนะครับมันโดนปลายพอดีนะครับผมเมื่อกี้ ก็ถือว่าแรงเทคยังมีนะครับผมคือไม่บอกตรงเลยผมไม่ได้ ขึ้นฟาดเลยครับไม่ได้ขึ้นฟาดตะกร้อเลยสักครั้งหนึ่งเลยตั้ง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ คือเรื่องการฟิตร่างกายเนี่ย มันดีไหมมันดีนะครับพอเวลาเราไม่ได้ขึ้นฟาดนานเนี่ย เวลามาขึ้นฟาดเนี่ยอย่างน้อยเราก็มี ร่างกายนะครับที่เราสะสมมานะครับคือมันไม่ได้อ่อนกล้ามเนื้อเราไม่ได้ อ่อนถึงขนาดนั้นจะขึ้นฟาดไม่ได้เลยนะครับผมฝึกนะครับคนที่หายไปเป็นประมาณ 2-3 เดือนเหมือนผมเนี่ยกลับมาขึ้นฟาดใหม่เนี่ยมันยังได้นะครับผมแค่ แรงมันอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับก็ฟิตร่างกายเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับเมื่อกี้ผมเตะใบไม้ขาดไปแล้วนะครับผม ผมจะลองเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วผมจะลอง หาที่มันสูงกว่านี้อีกนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดู
Wanna keep moving, yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
ยังได้อยู่นะทุกคน คือร่างกายกำลัง อยู่ใน แบบ มันไม่นานมาก 2-3 เดือนนี่มันไม่นานมากนะครับมันไม่นานมากถึงกับจะขึ้นฟาดไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็ แรงเนี่ยรู้สึกว่าฟาดไป2 ครั้งนะกระโดดฟาดไป2 ครั้ง 2-3 ครั้งเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วแรงเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มไม่มาแล้วนะครับผม ถือว่าสูงมากนะครับ ผมจะลอง หาที่มัน สูงกว่านี้อีกนะครับผมสูงกว่านี้อีกแล้วก็ ที่เด็ดเลยนะครับผมจะลองไม่ใส่รองเท้ากระโดดขึ้นฟาดดูนะครับว่าผมเนี่ยจะ กระโดดได้สูงมากกว่าใส่รองเท้าไหมนะครับผมเดี๋ยว ผมต้องไปหาที่มันสูงกว่านี้อีกนะครับผมไป เราจะต้องไปหาที่มันสูงกว่านี้อีกนะครับผม รู้สึกว่าผมจะยาวแล้วนะครับ โอเคตรงนี้แล้วกัน นี่ทุกคน เอาแบบสูงๆเลย อันนี้ก็ยังต่ำไปนะ ยังต่ำไป ยังต่ำไป โอเคตรงนี้ นี่ครับทุกคน ตรงนี้เลยเอาตรงนี้ผม อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับรู้สึกว่าแรงผมจะตก โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครั้งนี้นะผมจะลองใส่รองเท้าขึ้นฟาดดูนะทุกคน มันจะมืดๆหน่อยนะ จะลองใส่รองเท้าเนี่ยขึ้นฟาดดู โอ้ยสว่างแล้วมา
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that works the hardest, cause I promise you that I'm
ไม่ถึงว่ะทุกคน เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ขออีกครั้งหนึ่ง กระโดดไม่ขึ้น
Get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up. I don't know what's up. Pour that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out in front of a whole crowd. We lose control now. Take this shit too personal.
ไม่ได้ ไม่ถึง กระโดดไม่ขึ้นเลยทุกคนโอเค เดี๋ยวผมจะลองถอดรองเท้าดูทีเนี้ย มาดูว่ามันจะเตะขึ้นได้ไหม โอเค ถอดรองเท้านะครับ เมื่อกี้รองเท้าผมมันจะหนักๆหน่อยนะ เดี๋ยวจะลองถอดรองเท้าดู ทุกคนไปลองดูก็ได้นะ ทุกคนลองไปแบบแรกๆก็คือใส่รองเท้าดูก่อน แล้วก็ พอเตะไปแล้วก็ลองถอดรองเท้าดูนะทุกคนแต่ว่าต้องไปเตะที่มันพื้นดีๆนะไม่ใช่ไปเตะพื้นปูน พื้นที่มันแข็งๆนะทุกคน ฝ่าเท้านี้ไปหมดเลยนะโอเค ผมถอดรองเท้าหมดแล้วครับมา ลองดู
Try to stop this, work until I'm nauseous, 'cause I will not quit, no, because I want this.
เช็คพื้นที่ก่อนนะ ทุกคน
Don't try to stop me, failure ain't an option, so I be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous, 'cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now.
รอบมัน คือรอบเหวี่ยงผมมันแบบเร็วมากเลยทุกคนรอบเหวี่ยงมันเร็วมาก นะครับ ผมเหวี่ยงขาแรงจนรอบมัน โอ้โหเมื่อกี้ ถ้าเอาข้างลงก็ข้างเนี้ยทุกคน คือรอบเหวี่ยงมันเร็วมากอ่ะก็เหมือนกับเราฝึกบิดสะโพกอ่ะทุกคนรอบเหวี่ยงมันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย นะครับ รอบเหวี่ยงมันเร็วมาก นะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับผมไปดูกัน
Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving.
เมื่อกี้ผมอาศัยรอบแรงเกินนะครับ ทีนี้ผมจะอาศัยเทคขึ้นไปเตะนะครับ
Just attack, you find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up, it's time to break up with the
นี่ครับ ถ้าผมอาศัยเทคขึ้นไปเตะมันจะลงแบบนี้ ถ้าผมอาศัย รอบการหมุนมากไปนะครับมันก็จะเหมือนครั้งแรกที่ผมลงเมื่อกี้ครับมันจะหมุนไปแบบนั้นเลยนะครับผม โอเค รู้สึกว่า หมดแรงแล้วนะครับทุกคน โอ้คงได้แค่นี้นะครับผมโอเคก่อนอื่นก็ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่แบบ สว่างๆก่อนนะทุกคน รองเท้าก็ขาดหมดแล้วครับ ใครเป็นเหมือนผมบ้างครับรองเท้าเนี่ยเห็นไหม เป็นป่องหมดแล้ว นะ ก็ สุดยอด นี่แหละครับ หลังจากที่ ไม่ได้ฟิตนะครับ รองเท้าก็จะเป็นแบบนี้ ต้องซื้อใหม่แล้วนะครับมันก็จะเป็นพื้นแลบลิ้นออกแล้วทุกคน มันจะหนักเพราะอันนี้แหละครับทุกคนมันจะหนักเพราะอันนี้แหละ คือเอาตรงๆอ่ะต้องซื้อใหม่ได้ละ ใส่รองเท้าแบบนี้ไปหากินได้นะทุกคน ไปหากินแบบเขาไม่รู้จักอ่ะแบบเฮ้ยไอ้นี่แต่งตัวแบบเซอร์ๆน่าจะเตะไม่ค่อยเก่งอะไรประมาณนั้นอ่ะนะครับแต่ก่อนนี้ผมก็ใช้แบบนี้แหละ แต่งตัวแบบไม่ต้องเรียบร้อยมากเซอร์ๆซกมกซกมกสกปรกอ่ะ คือที่จริงก็สกปรกอยู่แล้วนะครับทุกคนก็นั่นแหละครับทุกคน ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ ห่างหายไปนานแล้วก็ลองมาฝึกเหมือนผมบ้างนะครับผม ก็ลองมาฝึกดูว่าเราเนี่ย จะยังเตะได้ไหม นะครับ อย่างที่ผมนะครับก็ ยังเตะได้อยู่นะทุกคนแต่มันก็ต้อง ฝึก นะครับ มันก็ต้องฝึกเรื่อยๆ เพราะเราจะได้เตะ เวลาไปออกกำลังกายจะได้ไม่อายเขานะทุกคน โอ้สุดยอดเลย เมื่อกี้ที่ผมถ่ายไปมันก็แบบมืดๆหน่อยนะทุกคนก็ เมื่อกี้รอบจัดมากบอกตรงๆ เวลาลงนี่สไลด์เลยนะครับผม ก็คือผมอาศัยรอบมากไปมันก็จะหมุนไปแบบนั้นแหละคน ถามว่าอันตรายไหมอันตรายนะบางครั้งเอาก้นลงเอาข้างลงนี่เจ็บเลยนะครับเจ็บสะโพกเลยนะครับก็เลยเปลี่ยนจากการเทคแล้วก็ไปเตะแล้วก็ถกขานะครับผมก็คือตะกร้อนะมันมีหลายเทคนิคนะครับที่เราจะต้องแบบนำไปฝึกดูนะครับผมว่าจะเราชอบแบบไหนนะครับผมโอเคใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับผมก็ฝนกำลังจะมาแล้วทุกคน ก็ จบลงเพียงแค่นี้แล้วเนาะ โอเคส่วนพี่ที่เม้นมานะครับบอกว่าจะให้ผมเนี่ยฝึก กระชาก ฝึกกระชากแล้วก็ไปฟาด ให้ดูหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนะครับในคลิปต่อไปนี้เลยนะครับผมก็ผมได้ฝึกมาเรื่อยๆแล้วนะครับเนี่ยนี่แหละฝึกมาเรื่อยๆเดี๋ยวต่อไปผมก็จะฝึก เดี๋ยวต่อไปมันก็จะฝึกไอ้ลอง ฝึกเรื่อยๆนะก่อนที่จะไปทำคลิปให้พี่ดูเนี่ยผมจะต้องฝึกให้เยอะเลยนะครับ อย่าถ้าร่างกายไม่ฟิตอย่าไปฝึกเด็ดขาด นะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel นะครับก็นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยว พอหลังฟาดเสร็จผมก็จะหามะม่วงกินแล้วทุกคน นี่มะม่วง แต่มันอยู่นู่นนะ ฝนก็กำลังจะมานะผมก็จะถ่ายเจอจระเข้ทุกคน <laughs> ไม่ใช่จระเข้เจอเพื่อนแล้ว ตัวเงินตัวทองครับ บรรยากาศดีมากนะทุกคน หามะม่วงผมต้องหามะม่วง ไม่มี อยู่ตรงนี้2ลูก3ลูกนะครับ โอเคครับผมขออนุญาต กลับก่อนนะทุกคน นี่แหละสนามซ้อมผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะมา ฝึกแบบไหนแล้วก็สอนอะไรบ้างให้กับ พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับ
Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
And just like a soldier, I keep on moving forward.